ผมคิดว่าเด็กที่เกิดในยุค 90 เนี่ย โดยเฉพาะกับเด็กผู้ชายน่าจะรู้จัก Playstation 1 กันทุกคน คือต่อให้ไม่ได้มีติดบ้านแต่ก็น่าจะเคยเล่นกันมาบ้างแหละ ประสบการณ์ซื้อแผ่นก๊อปแผ่นละ 35 บาท 3 แผ่นร้อยเนี่ยผมยังจำได้ดีอยู่เลย และมันก็ต้องมีแบบสับขาหลอกเราด้วยนะ ประมาณว่าปกกับตัวเกมไม่เหมือนกัน ใครที่โดนปกเกมหลอกแดกในยุคนั้นเนี่ยน่าจะเข้าใจกันอยู่พอสมควร และก็แน่นอนแหละว่าคนที่เคยผ่านยุค Playstation 1 มาเนี่ยทุกคนน่าจะมีเกมในดวงใจกันอยู่ทุกคน เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังกันว่า 10 เกมในดวงใจยุค PS1 ของผมเนี่ยมันมีเกมอะไรกันบ้าง แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเนี่ยมันไม่ใช่การจัดอันดับ เป็นแค่การหยิบเกมที่ส่วนตัวเล่นแล้วชอบมากๆมาแชร์กันให้ฟังเฉยๆ ถ้าเกิดเข้าใจตรงกันแล้วก็ตามผมมารับชมกันได้เลยครับ เกมที่ 1 Yu-Gi-Oh! Forbidden Memories สำหรับสาวกการ์ดเกม Duel Monster จากซีรีส์ Yu-Gi-Oh! ผมคิดว่าน่าจะเคยผ่านเกมนี้กันมาบ้าง ซึ่ง gen ของการในยุคนี้อยู่ในยุคที่โคตรคลาสสิกสำหรับ Yu-Gi-Oh! ในภาคเนี่ยนับว่าเป็นอะไรที่แปลกมาก กฎของการแพ้ชนะนั้นก็ยังเป็นกฎต้นตำรับ คือทำให้คู่ต่อสู้ life point เหลือศูนย์แต่สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ในภาคนี้เลยก็คือการฟิวชั่นที่ไม่ต้องใช้การ์ดฟิวชั่นนั่นแหละ ขอแค่เราจำสูตรได้ว่าตัวไหนควรจะฟิวชั่นกับตัวไหน แล้วก็จะออกมาเป็นตัวอะไรแค่นั้นก็พอ และศัตรูในเกมนี้แม่งก็โคตรโกงเลย การ์ดโหดๆเนี่ยขนมาเพียบ กะจะไม่ให้เราชนะกันเลยทีเดียว ผมจำได้ว่าตอนผมเล่นเกมเนี่ยผมนั่งฟาร์มการ์ดนั่งฟาร์ม Starship นานมากๆ นานจนต้องไปซื้อ Action Replay มาโกงการ์ดกันเลยแม่ความเกรียนของเด็กในยุคนั้นเนี่ยมันเกินร้อยจริงๆ เกมที่ 2 Buddy Roar 2 อีกเกม fighting ที่โคตรมีเอกลักษณ์มากๆในยุคนั้นจนเป็นที่นิยม เกมเนี่ยนับว่าเป็นอีกเกมเลยที่จะวัดความเป็นเกมเมอร์สายต่อสู้อย่างแท้จริง โดยระบบการต่อสู้ที่โคตรไวสะใจแบบเลือดสาด และระบบการแปลงร่างเป็นสัตว์ที่โคตรเท่ ยิ่งใครที่ต่อ combo หล่อๆแบบชุดเดียวตายเป็นเนี่ยนะ โอ้โห โคตร cool เกมนี้นับว่าเป็นอีกเกมหนึ่งเลยที่ผมกับเพื่อนเนี่ยชอบเอามาขิงใส่กันบ่อยๆ ประมาณว่าเฮ้ยกูกด combo แบบนี้เป็นนะเว้ยมึงกดได้หรือเปล่า ปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเกม fighting สักเท่าไหร่ แต่มีเกมนี่แหละที่จะต้องยกให้จริงๆ น่าเสียดายที่เกมเนี่ยเจอวิกฤตเกมเถื่อนเข้าไปก็เลยไม่ได้ทำออกมาเลยตั้งแต่ทำภาค 4 เสร็จ ผมเชื่อเลยว่าเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่เกมเมอร์ในยุค 90 อยากจะให้มีการรีเมคมากที่สุด เกมที่ 3 Digimon Rumble Arena อีกหนึ่งซีรีส์ที่ผมจะต้องตื่นมาดูให้ได้ในตอนเช้า โดยการผจญภัยของเด็กที่ถูกเลือกกับเหล่าดิจิมอนที่พัฒนาแล้วโคตรเท่ ไม่แปลกเลยที่ในตอนนั้นเนี่ยผมอยากจะเล่นเกมนี้มากๆ คือความจริงแล้วซีรีส์ดิจิมอนเนี่ยมันก็มีอีกหลายเกมนั่นแหละ แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าผมอ่านไม่ออกก็เลยไม่อิน แต่สำหรับ Digimon Rumble Arena เนี่ยมันไม่ต้องทำความเข้าใจเยอะ มันคือเกม fighting ที่เข้าใจโคตรง่าย ตบตบตีตีด้วยดิจิมอนที่เราเลือกแล้วก็ทำการ Evolution จากนั้นก็เปลี่ยนร่างเป็นร่างสุดยอดแล้วก็กดท่าไม้ตาย มันเป็นอีกเกมหนึ่งเลยที่ทำให้ผมรู้สึกว่าวัยเด็กของผมเนี่ยมันคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าได้นั่งเล่นกับเพื่อนๆเนี่ยแหละ และถึงแม้ว่าผมจะเพิ่งบ่นไปในเกม Buddy Roar ว่าผมไม่ชอบเกม fighting แต่คือเกมนี้มันมีดิจิมอนน่ะ ยังไงก็ขอยกเว้นเกมนี้ไว้สักเกมหนึ่งก็แล้วกันนะ เกมที่ 4 Let's and Go Eternal Wings สำหรับเด็กที่เกิดในยุค 90 เนี่ยน้อยคนมากเลยที่จะไม่รู้จักกับรถทามิยาและเมื่อเกมเนี่ยมันออกมาในรูปแบบของวิดีโอเกมทั้งที มีหรือที่เด็กเกรียนตัวน้อยในตอนนั้นจะไม่สนใจสำหรับเกมนี้มันก็คือเกมแข่งรถที่มีระบบทั่วๆไปนั่นแหละ แต่ว่าจุดเด่นของเกมนี้เลยมันก็คือแบตเตอรี่ที่เราจะต้องบริหารมันให้ดี เพราะถ้าหากแบตเตอรี่เกินหมดขึ้นมากลางทางรถของเราจะวิ่งได้ช้าลงมากๆ แต่ว่าสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเกมนี้เลยก็คือท่าไม้ตาย Magnum Tornado ก็คือสิ่งที่แฟนซีรีส์นี้จะต้องรู้จักกันอย่างแน่นอน แล้วก็ไม่ใช่แค่ Magnum Tornado ท่าไม้ตายของรถคันอื่นๆก็ยังเป็นเอกลักษณ์จนเราจดจำมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ว่าการกดท่าไม้ตายก็ต้องแลกมาด้วยแบตเตอรี่ที่จะหายไปแบบไวโคตรๆและอีกสิ่งหนึ่งเลยที่ผมติดงอมแงมในเกมนี้เลยก็คือการฟาร์มเงินไปแต่งรถ ในโหมดเนื้อเรื่องของเกมนี้รถของเราจะกากมากถ้าเกิดไม่ได้ปรับแต่ง และในเกมนี้ก็มีอะไหล่โคตรเยอะให้เราซื้อ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีงบซื้อมันขนาดไหน ซึ่งถ้าเกิดเราซื้ออะไหล่แพงมาเนี่ยรถของเราก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น แต่ว่าน่าเสียดายที่เกมเนี่ยมันมีแค่ภาษาญี่ปุ่น จนตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวละครมันพูดอะไรกัน ลองคิดดูว่าถ้าเกิดเด็กเรียนอย่างผมในตอนนั้นสามารถเข้าใจเนื้อเรื่องเกมนี้ได้ ผมจะติดเกมนี้หนักขนาดไหน แต่ด้วยความที่มันเป็นเกมจากของเล่นและก็การ์ตูนที่ผมชอบเนี่ยแหละ ผมจึงจัดให้เกมนี้เป็นเกมดูดวิญญาณผมอีกเกมหนึ่งเลยทีเดียว เกมที่ 5 Chocobo Racing อีกเกมแข่งรถที่เรียกได้เลยว่าเป็นหนึ่งในเกมทำลายมิตรภาพอย่างสมบูรณ์ ถึงแม้ว่าคอนเซปต์เกมนี้มันจะดูน่ารักน่ารัก มีการหยิบตัวละครจาก Final Fantasy มาใส่บ้าง แต่ gameplay จริงของมันก็ทำให้หลายคนหลุดปากด่าคำว่าอิมาเยอะแล้ว โดยการใช้เวทมนต์ต่างๆ ภายในเกมคอยป่วนคู่แข่งแบบกวนตีนมากๆ แบบจะเข้าเส้นชัยอยู่แล้วแม่งโดนลูกไฟยิง หรือว่าสะสมเวทมนต์จนมันมีระดับสูง แต่เสือกโดน Ability ขโมยไปใช้เฉยเลย ใครที่คิดจะหาเรื่องเลิกกับแฟนลองชวนมาเล่นเกมนี้ดู อันนี้ผมพูดเล่นนะอย่าไปทำนะครับ มันไม่ดี เกมที่ 6 Twisted Metal 2 อีกเกมหนึ่งใน list นี้ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับรถ แต่นี่มันไม่ใช่เกมแข่งรถ วินาทีแรกที่ผมได้เล่นเกมนี้ผมโคตรงงเลย เกมมีรถแต่ว่าไม่ให้แข่งรถ งงมาก กฎของเกมนี้ก็คือใช้อาวุธที่เรามีหรือว่าหาเก็บได้ตามฉากถล่มรถคันอื่นให้หมด จะว่าง่ายๆเลยมันก็คือเกม Battle Royale ดีๆเนี่ยแหละ แต่ด้วยความที่เกมนี้มันมีรถหลายแบบให้เราเลือก และรถทุกคันนั้นก็จะมีอาวุธประจำตัวที่โกงบ้างไร้สาระบ้างปนๆกันไป การนำเสนอแบบง่ายๆแต่สะใจแบบนี้แหละ ที่ทำให้ Twisted Metal โคตรฮิตสำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมผมถึงเลือกภาค 2 ผมก็ขอตอบว่าภาค 2 นี่แหละที่ทำ balance ได้ดีที่สุด เทียบกันแล้วภาค 3 กับภาค 4 เนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยสมดุลสักเท่าไหร่ อาวุธหลายๆอย่างนั้นมันดูไร้ประโยชน์ไปหน่อย ส่วนในภาค1เนี่ยมันก็ดูกากๆง่อยๆยังไงก็ไม่รู้ ดังนั้นภาค 2 นี่แหละที่ผมมองว่ามันสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว เกมที่ 7 Harvest Moon Back to Nature พูดถึงแต่เกมที่มีผู้ชายเข้าถึงง่ายกันมาเยอะแล้ว ขอเอาเกมที่มีผู้หญิงเข้าถึงง่ายมาเล่าให้ฟังกันบ้างก็แล้วกันสำหรับ Back to Nature ในเวอร์ชัน Playstation 1 เนี่ย ส่วนตัวแล้วผมมองว่าเป็นภาคที่ตำนานที่สุด มันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ Back to Nature ในเวอร์ชัน Game Boy Advance หรือว่าเวอร์ชันล่าสุดที่เพิ่งลง Steam ไปเนี่ย มันยังไม่สามารถทำออกมาได้ดีเลยก็คือบทเพลง ถึงแม้ว่า Back to Nature ในทุกเวอร์ชันจะใช้เพลงประกอบที่เหมือนกัน แต่ในทุกเวอร์ชันก็ยังมีการรีมิกซ์ใหม่เสมอ แต่ว่าในภาค PS1 เนี่ย มันทำออกมาได้คลาสสิกมากๆ คลาสสิกซะจนยูทูบเบอร์หลายๆ คนยังเอาไปใช้ประกอบวิดีโอกันอยู่เลย แล้ว gameplay เกมนี้มันมีอะไรบ้าง ปลูกผักตกปลาเลี้ยงสัตว์ขุดแร่ และก็จบด้วยจีบหญิง คอนเทนต์ไม่เยอะแต่ดูดวิญญาณชิบหาย จะว่าไปแล้วเกมนี้ก็เป็นเกมแรกเลยที่ทำให้ผมนั่งเล่นเกมติดต่อกันกว่า 4 ชั่วโมง คือตอนเด็กเนี่ยผมเป็นคนที่เล่นเกมนานๆไม่ได้ เป็นคนขี้เบื่ออะไรประมาณนั้นแหละ แต่กับเกมเนี่ยยาวไปยาวไป ดังนั้น Harvest Moon Back to Nature ในเวอร์ชัน PS1 นั่นแหละ ที่ผมจะขอยกให้เป็นหนึ่งในเกมที่ไม่เคยเลือนลางไปจากความทรงจำของผมเลยอ๋อและเกมนี้ผมก็เคยทำรีวิวตัวเต็มไปแล้วนะ ใครที่คิดถึงก็ลองไปหาดูในช่องของผมได้ เกมที่ 8 Mega Man X4 อีกหนึ่งเกมที่ผมทำรีวิวลงช่องไปถึง 2 ครั้งด้วยความอวยล้วนๆสำหรับเด็กผู้ชายในยุคโน้นคงจะน้อยคนมากที่ไม่รู้จักกับ Mega Man หรือว่า Rockman หุ่นยนต์ตัวสีฟ้ายิงปืนที่แขนปราบบอสและก็ยึดพลังมาใช้ และพอมาอยู่ในยุคของ Mega Man X นี่ก็ยิ่งโคตรเท่ ซึ่ง Mega Man X4 เนี่ยก็เป็นภาคแรกเลยที่ผมได้เล่นในยุคของ Mega Man X ตอนแรกที่ผมได้เล่นเนี่ยผมโคตรรักเกมนี้เลย จากเกมที่ผมเคยเล่นในเกมบอยภาพขาวดำกลายเป็นเกมภาพสีที่มีระบบแอคชั่นโคตรสนุก และถึงแม้ว่าภาค 5 กับภาค 6 เนี่ยมันจะมีภาพและก็ระบบคล้ายๆกัน แต่ยังไง X4 เนี่ยแหละก็คือ the best สำหรับผม และที่สำคัญเลยภาคนี้เป็นภาคแรกที่เราจะได้เลือกเล่นตัวละครซีโร่แบบจริงจัง หลังจากที่ภาคก่อนหน้าโผล่มาให้เล่นแบบกระปิดกระปอยมากๆ ดังนั้น Mega Man X4 เนี่ยแหละคือภาคที่ดีที่สุดของผมแล้ว เกมที่ 9 Dino Crisis 2 อีกเกมหนึ่งจากค่าย Capcom ที่ผมต้องขอบอกอีกครั้งว่า เกมนี้ช่องผมก็มีรีวิวนะ ไปหามาดูกันได้ ในตอนเด็กมีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมสนใจมากๆ มาจนถึงทุกวันนี้เลยก็คือไดโนเสาร์ หนังซีรีส์ Jurassic Park เนี่ยผมดูไม่รู้กี่รอบ ดูจนจำบทได้อะและเมื่อมันมีเกมเกี่ยวกับไดโนเสาร์ขึ้นมา มีหรือที่เด็กอย่างเราจะไม่สนใจ Dino Crisis 2 ก็คือเกมที่แอคชั่นแบบโคตรพ่อโคตรแม่แอคชั่น เราจะได้ใช้อาวุธปืนชนิดต่างๆ ในการถล่มกองทัพไดโนเสาร์แบบโคตรสะใจ และไดโนเสาร์ในภาคนี้ก็มีเยอะมากๆ ถ้าเกิดจะยิงให้หมดเนี่ยคงใช้เวลาเยอะแน่ๆ และด้วยการที่มันเป็นเกมแอคชั่นเข้าถึงง่ายบวกกับมีไดโนเสาร์ที่ผมชอบเนี่ยแหละ เกมนี้จึงเป็นเกมที่ผมโคตรรักและก็ยังเล่นมาจนถึงทุกวันนี้ จะว่าไปก็แอบงงตัวเองนะ ชอบไดโนเสาร์แต่ทำไมดันชอบยิงไดโนเสาร์วะ เกมที่ 10 Resident Evil 3 ถ้าหากคุณรู้จักผมก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมมันต้องเป็นเกมนี้ RE3 คือภาคแรกที่ผมได้สัมผัสโลกของ Resident Evil จนทำให้ผมกลายเป็นแฟนตัวยงของเกมนี้ไปในที่สุด ซึ่งในตอนนี้ภาคนี้ก็ถูกเอาไปรีเมคจนเละเทะไปหมด แม่งเอ้ยเบื่อที่จะด่าละ คือในยุคโน้นเนี่ยเกมสยองขวัญที่มันมีเนื้อเรื่องแบบนี้มันมีน้อยมาก และผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบดูหนังยิงซอมบี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พอได้มาเล่นเกมนี้ก็ไม่แปลกเลยที่ผมจะติดใจ แต่เกมนี้น่าจะเป็นเกมแรกเลยที่ผมรู้สึกกลัววิดีโอเกม เพราะในเกมนี้มันมีเนเมซิสไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีศัตรูที่น่ากลัวที่สุดในวิดีโอเกมก็คือเนเมซิสทุกครั้งที่ผมได้สู้กับมันเนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรระทึก และพอเอาชนะมันได้แบบฉิวเฉียดนี่คือแบบโหโคตรโล่งอะความสนุกและท้าทายในภาคนี้ก็อยู่ในระดับที่กำลังดี คือไม่ได้ยากจนเกินไปแต่ก็ประมาทไม่ได้ เกมไหนให้อารมณ์ประมาณเนี่ยผมโคตรชอบเลย และก็เป็นเพราะ RE3 นี่แหละที่ทำให้ผมชอบเกมแนว Survival Horror มาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าจะให้ผมเลือกว่า 10 เกมที่ว่ามาเนี่ยผมชอบเกมไหนมากที่สุด ผมก็ต้องขอตอบเลยว่า เกมนี้แหละ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 10 เกมในดวงใจของผมในยุค PS1 บางคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมพวก Final Fantasy Pepsi Man โดกาปอนพวกเนี้ยมันไม่อยู่ใน list ก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละครับว่าเนี่ยมันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผม อีกอย่างตอนเด็กผมก็โคตรโง่ภาษาอังกฤษ เกมไหนเน้นภาษาเยอะๆพวกเกม RPG เนี่ยผมโคตรเกลียดเลย ต้องโตขึ้นมาหน่อยผมถึงจะพอเล่นได้ และเพื่อนๆล่ะในยุค Playstation 1 เนี่ยเพื่อนๆมีเกมอะไรในดวงใจกันบ้าง ดูจบแล้วก็อย่าลืมเอามาแบ่งปันกันบ้างนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน และก็เช่นเคยทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆ โดยการกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe กันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่จะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า สวัสดีครับ